เดี๋ยวเราจะมาดูการจัดสวนนะคะ รอบบ้านนะคะ คือที่นี่เนี่ยเราให้ความสำคัญในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านโครงสร้างนะคะ สวนนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่นะคะ สวนตรงนี้นะคะก็จะมีพื้นที่เราก็จะจัดสวนเอาไว้ให้นะคะ มีต้นไม้มีตุ๊กตาประดับนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ มีทั้งต้นไม้ที่ ล้มลุกนะคะ แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นนะคะ สลับกันไปค่ะ อย่างอันนี้ค่ะโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนสวยมากค่ะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสวนที่อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ต้นสนนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนข้างที่จอดรถค่ะนะคะ เวลาเราอยู่บ้านนะคะ เรื่องการจัดสวนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ บางทีหลาย ๆ คนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดสวนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวนะคะ ไปดูต้นไม้ดอกไม้ตามที่นู่นที่นี่ แต่จริง ๆ ถ้าเรามีบ้านที่มีพื้นที่ แล้วเราจัดสวนสวยๆเนี่ยเท่ากับเราได้ไปรีสอร์ท 365 วันกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ อันนี้แล้วก็มาด้านนี้นะคะ เราก็จัดสวนเอาไว้ให้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสวนหน้าบ้านนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ เป็นตุ๊กตาคู่ที่เราให้เอาไว้นะคะ เวลาซื้อบ้านตัวอย่างของเราก็จะได้แบบนี้ไปเลยค่ะนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปคิดแล้วว่าจะจัดสวนแบบไหน จะตกแต่งบ้านอย่างไรนะคะ บ้านตัวอย่างของเราทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ในส่วนของสวนหน้าบ้านนะคะ สวนหน้าบ้านค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือเอาไว้นะคะ ให้ลูกค้าได้มา ตกแต่งสวนเพิ่มเติมของตัวเองนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือค่ะนะคะลูกค้าบางท่านก็อาจจะอยากปลูกต้นไม้ใหญ่บ้าง ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ค่ะนะคะ ต้นไม้ที่เราเอาไว้ ทานผลไม้นะคะ เป็นมะม่วงนะคะ ขนุน ผลไม้ต่างๆนะคะ ก็สามารถเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะมันมีพื้นที่ว่างที่ยังจะปลูกต้นไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นได้นะคะ บางท่านก็อยากปลูกขนุนหลังบ้านนะคะมะยมหน้าบ้านแบบนี้ค่ะก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ อันนี้คือพื้นที่ในส่วนของสวนภายในบ้านนะคะ ซึ่งเราตกแต่งเอาไว้ให้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม ข้างในตัวบ้านกันนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างที่เราตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ค่ะนะคะค่ะ อันนี้นะคะก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มี เฟอร์นิเจอร์ครบหมดค่ะ มีผ้าม่านวอลเปเปอร์มีเฟอร์นิเจอร์ครบหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทานอาหารนะคะ โต๊ะทานอาหารสำหรับครอบครัวเล็ก ๆ อันนี้เราจัดไว้4ที่ แต่ถ้าหากบ้านไหนเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถจะเพิ่มโต๊ะทานอาหารให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะค่ะ อันนี้เป็นส่วนของทานข้าวนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโซฟานะคะ โซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะที่เราสามารถมานั่งเล่นกับครอบครัวแล้วก็ ชมดูทีวีด้วยกันได้ค่ะเนี่ยนะคะ อันนี้ค่ะ เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้กว้างมากๆนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ตามต้องการเลยค่ะ เพดานนะคะก็สูงจากพื้นข้างล่างไปถึงด้านบนเนี่ยประมาณ3เมตร20นะคะทำให้ดูสูงโปร่งนะคะรักยืนก็ยังมีพื้นที่อีกมากเลยนะคะทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะคะ เวลาที่เราเข้ามาอยู่ในบ้านค่ะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นครัวค่ะนะคะ ครัว ก็จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ สามารถทำครัวได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมอีกแล้วค่ะนะคะ ต่อจากครัวก็จะมีห้องน้ำข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำแยกในส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ ตรงนี้มีอุปกรณ์ให้ครบหมดนะคะ ฝักบัวนะคะ อันนี้ต่อสายเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็พื้นนะคะเป็น step นะคะ ส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ พื้นเป็นพื้นแบบกันลื่นนะคะ สุขภัณฑ์ใช้ American Standard นะคะ แล้วก็ตรงนี้เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า ซึ่งเราใช้อิฐแดงก่อเองนะคะ เราไม่ได้ซื้อมาตัดแปะนะคะ เราใช้อิฐแดงก่อเอง ซึ่ง มีมาตรฐานคงทนถาวรดีมากค่ะ ค่ะ ห้องสำหรับเก็บของค่ะ นี่ค่ะ ห้องใต้บันไดนะคะ กว้างทีเดียวนะคะ สามารถเก็บของได้นะคะ ซึ่งตัวบ้านถ้าเกิดว่ามีที่เก็บของได้ก็จะดีนะคะ ก็จะเป็น อุปกรณ์เครื่องดูดฝุ่นเครื่องทำสวนได้นะคะค่ะ อันนี้เป็น ตัวบ้านชั้นล่างค่ะ หลังจากที่เราดู ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องน้ำ